เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่ง กล้าลงมือฆ่าคนอื่นได้มากขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีสะเทือนขวัญ Sagamihara Stabbings หรือเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ที่ซางามิฮาระ ประเทศญี่ปุ่น ที่ฆ่าชีวิตผู้พิการไปถึง สิบเก้า ชีวิตเมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อซาโตชิ อุเอมัตสึ อดีตพนักงานของสถานสงเคราะห์ผู้พิการ Tsukui Yamayuri En บุกเข้าไปในสถานสงเคราะห์ในช่วงกลางดึก เขาใช้มีดแทงผู้พักอาศัยจนเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก เพราะญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูง และการก่ออาชญากรรมรุนแรงเช่นนี้เป็นเรื่องที่เกิดได้ยากมาก แล้วอะไรคือแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันโหดร้ายนี้ อุเอมัตสึให้การว่าเขาเชื่อว่าผู้พิการเป็นภาระของสังคม และควรจะถูกกำจัดเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นสำหรับคนอื่นๆ เขายังเคยเขียนจดหมายถึงรัฐสภาญี่ปุ่น โดยเสนอแนวคิดในการการุณยฆาตผู้พิการที่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง คดีนี้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับสิทธิของผู้พิการ การเลือกปฏิบัติ และทัศนคติของสังคมที่มีต่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนว่าเราปฏิบัติต่อผู้ที่แตกต่างจากเราอย่างไร และเราควรสร้างสังคมที่โอบรับความหลากหลาย และความเท่าเทียมได้อย่างไรบ้าง แม้ว่าเราจะไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่า อะไรที่ผลักดันให้อูเอมัตสึลงมือทำเช่นนั้น แต่เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจเราว่า ความคิดที่คับแคบ และการตัดสินผู้อื่นจากภายนอก สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าได้ เราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องสร้างสังคมที่เห็นอกเห็นใจ เคารพซึ่งกันและกัน และให้โอกาสทุกคนได้มีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเรา ลองเริ่มต้นจากการเปิดใจให้กว้าง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจมากกว่าการตัดสิน เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกคน แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเคารพซึ่งกันและกันได้เสมอ เหตุการณ์ที่ซางามิฮาร่าเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องไม่ละเลยความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว สังคมที่ดีคือสังคมที่ทุกคนได้รับการยอมรับและเคารพ ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตาม